ผมชอบสนามนี้มาก ถ้าเกิดแบบซ้อมนะดี
เนี่ยมอหมอยาน้ำ
อืม
ระดมพล
ปะเหมาะยาน้ำรับดมโพลน
ต่อไปอะไร
ต่อไป
เนี่ยต่อไปมอมอแล้ว
สะพานแดงเจออะไร
มอ
สะพานแดงอะไร
ต่อไปเราต่อไป
ต่อไป
มอมอบางกระบือ
บางกระบือสิบสี่เจอกับมอมอ
มอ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 บางกระบือ
หมอหมอยาน้ำละดมพล
ใช่มอพันหนึ่งเหรอ
เฮ้ยพี่บุ้ง เฮ้ยพี่มุ่ง เชื่อ เฮ้ยพี่มุ่งมาได้ไงอะ
ไหนพี่มุ่ง
มึงไม่รู้จักหรอก มึงรู้จักปะเนี่ย
อ้าวทำไมไม่ไม่เขียวได้เล่นอันนั้นวะ ไม่ไม่เขียวมันได้เล่นที่มัน
ไอ้เพจชื่ออะไรวะ
มอพันหนึ่ง
ห้าหกมันรุ่นรุ่นเหรอวะห้าห้าหกมันรุ่นสิบปีอ่ะ
เดี๋ยว
ปี
ใช่ป่ะ
สิบปีเป็นสิบสองสิบสองไม่ได้สิบสี่
เล่นรุ่นอะไร
อ๋อ
สิบสี่เป็นสิบหกสิบแปด
สิบ
เอ้ยไม่ใช่ดิ
และและและที่แปดไปเล่นยี่สิบปี
ก่อน ก่อนกล้าเล่นนะ ว่า ไป
ด้วย ไอ้เหี้ยตายพี่มุ่ง
ไป ไป
ไม่มานะผ่าน
กล้าเล่นนะไป กล้าเล่นหรือเปล่า
ช่วยเยอะ
พี่มุ่งเหรอ
เออ
ใครให้มึงถ่าย
กูโดนแน่
พี่แต้ม
เขาอยู่หมอกหมอก
หลังตัว
ถ้าเกิดเราเจอเขาเราก็โดน
พ่ออย่าลุกนะพ่อลุกทีหงายนะ
อย่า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 ลุกอย่าลุกอย่าลุก
เตรียมลงเลย
ถ้า
นั่งดีเงียบ
ถ้า ถ้าพ่อลุกผมล้มเลยนะ
จังหวะนี้ครับ
อะไรนะ อะไรนะ
โอ้
ถ้าถ้าถ้าพ่อเสื้อแดงลุกกูล้มเลย
อะไรหลังหลังสวนครับ หลังสวนโอ้พี่โลใจไม่ดี โอ้
ยิ้มหวานเยอะมากเลย
ประตูกูโคตรกลัวครับ จังหวะเดียวเป็น อะไรวะ
เฮียกล้องโคตรแข็งอ่ะ
มอพันหนึ่งครับมอพันหนึ่งครับเร็วเกือบเข้าครับอันนี้ผ่าน
มอ อันนี้อันนี้ของมอพันหนึ่งวะ
ใช่
ไม่
มอพันสาม
ชื่ออะไร
มอพันสาม
อันนี้ไลฟ์สดปะ ไลฟ์สด
เฮ้ยมาได้พี่กรณ์พี่กรณ์เลี้ยงมา
ไม่มอพันหนึ่ง
ก่อนเล่นยากแล้ว
แล้วก็ โดนตัดแล้วก็ยิงโอ้ตุ๊กตา โอ้โดนนายเลย
เรียกให้ เรียกขอขอเปลี่ยนเปลี่ยนสกอร์ขอเป็นเปลี่ยนสกอร์
มาดูลูก
พี่มุ่งอ่ะ
อันนี้เพจเพจมันชื่ออะไรนะจำไม่ได้ ไม่รู้เอาก็มึงบอกมอพันหนึ่ง
แล้ว
กูไม่รู้กูกู
ก่อน
มาแล้ว
กูไม่รู้อะไรด้วยซ้ำอ่ะ แต่แต่ที่แท้อะกูกูอยากได้รองเท้าแบบเขาอะที่
ก่อน หน้าโกอย่าเล่นยากออกบอลไวๆ
ที่แข่ง เบอร์ เบอร์นั่นอะที่เป็นรองเท้าแพนอะของแพนอะเห็นแล้วชมชมพูดำอะชมพูขาวอะ
อันนี้มาจากบ้านมินนะมัธยมเนี่ย
พื้นลาย ไม่รู้นั่นเนี่ยลอดลอดลอดมินิอยู่ด้านหลังเราอะรอรมอ
อะไรอะไรรับรับรับเกมรับลงแล้วเกมรับลงก่อน
ทรงอ่ะ
ผมอยากเล่นด้วย
สะพานแดงนี่
ไปไปไปหาไอ้ต้าดิไอ้ต้ามันจะสอนมวยเว้ย
โจอ้วนขึ้นนะ
อ้าว
ให้ก่อน ให้ไปก่อน
ถือว่าผอมลง
เฮ้ย
ไม่หมายถึง อันนี้ตั้งแต่กูไม่ไปมันก็ไม่มา
ลงไปได้ไงวะ
ปวดมือไปหมดแล้วเนี่ย
ว่าเดี๋ยวครูหลวงเอ้ยไอ้ลูกครูหลวงหัวแตกแน่ <laughs> ปีนขึ้นปีนลงอ่ะ
มึงต้องปรับเขาได้หนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงควาย
ระวังกันระวังเออถูกแล้ว
นี่เราได้หนึ่ง
เฮ้ยเราโดนนำเมื่อกี้
อันนี้เรา
โดนนำหนึ่งศูนย์
เราโดนนำ ของเราเป็นหลังสวนใช่ไหมใช่ไหม
เจอกินไหน
อืมไอ้เหี้ยปวดว่ะ
ปวดไปแล้วมัน
มาบอลหน่อย
มึงลองว่า
เอง
ลองจับไม้สัตว์ปวด
เคาน์เตอร์
เอ้ยเขียวถ่ายแคนกูหน่อยโอ้ยสัตว์
สี่ศูนย์สี่ศูนย์
ไปเรียกบอลดิ
ปวดแล้ว
อะไรตัดสามสองเออที่อะไรแอคอะไรเมื่อวานอะไรอะไรอะไร
อย่างวันนี้
อืม อืม
สี่ศูนย์สี่ศูนย์ตัวนี้เปรี้ยว
เออสี่ศูนย์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสี่ศูนย์
ยูโรยูโร
สี่ศูนย์ไล่หนึ่งศูนย์อยู่เลย
หนึ่งศูนย์เชี่ยอะไรอะไรของมุกกู
อ๋อ ของของ
นี่ไงนั่นน่ะเขายังอยู่น่ะ เดี๋ยวเอ้ย
อ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้
ยืนให้เป็นสี่เหลี่ยมไว้ยืนเป็นสี่เหลี่ยมไว้
เข้ามาดิไม่ให้เอาพอกูนะ
ให้ไปเล่นผู้เล่นแล้วให้พี่โป๊กไปประตู
ยอมไม่มีหรอก
ใคร
กูไม่กล้าออกไอ้สัตว์
โฟมาเหรอ
มา
ไอ้โฟโฟมันเล่นรุ่นสิบหกไม่ใช่เหรอ
ไปเลย มาจ้ะ
สิบสองมันสิบ
ไป
ไป
ปี
แล้วไปแล้วไปแล้วไป
ประคองไว้ อุ้ยเออชวนเลย
ไปแล้วปู
แทงแทงคู่สวยอะเนาะ
แต่ยิงไม่ประตูจะจับ
เก้า เก้า
ตัวเล็กตัวเล็กอย่า
เมื่อกี้แทงคู่สวยอะ
อย่าอย่าอย่า เฮ้ยหลบดิเขาวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
อยากโดนเตะขาหัก
ล้ม สะดุดล้มพอสะดุดล้ม
เฮ้ย
ไอ้ใบชุดไอ้ใบทีมอะไร
อินซี
ไม่ลงไอ้มึงไม่ได้ด่ามึง ไปไปไป โอ้ย มันไม่มีคน ไม่ไม่มีคนเลยเว้ย ไม่ไม่มีคนขึ้นหน้ ยังไงจังหวะนี้โอ้
ไปไปอย่าเพิ่งหนีไกลไป
สวนได้ หลังสวนเปิดมาให้กับเบอร์แปดสิบแปดเบอร์แปดสิบแปด
จิ้มเลย เออ
แปดเยอะยังไงเออมองกันหนึ่ง
เปิดบ้างไปทางนู้นดิ
คนหนึ่งยังไงส่งให้กับ
ได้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 ดำเล่น
ออก ออกครับ
ดำเล่นดำเล่น
หลังสวนได้
ก่อนหน่อยออกไปดิ
ส่งให้เบอร์ยี่สิบห้ายังไงเบอร์หนึ่ง
หนึ่ง
ยังไงยังไง มองมาหนึ่งไปไปไป
เฮ้ย ไปเกี่ยวไว้ไปเรื่องว่า
ไปไป เซฟประตูครับที่เซฟประตูหลังสวน
ตั้นขอบ้างดิ
เนี่ย
ไอ้ไอ้คอปเตอร์มันเลย
นี่อะไรอ่ะ
จับจับดีๆนะสัตว์ มันหมุนไม่ได้วะ
ก่อนเลี้ยงบอลนี่
มันแข็ง
เบอร์ยี่สิบห้าไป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 
ก่อนดึงไว้ก่อนดึงไว้ดึงไว้เออ
ไม่ จับดิจับมึงจับนะไอ้ตั้น
ไปไปไปเอ้า มาครับยังยังไง
เปล่าเปล่าเปล่า
หมุนเลย หมุนเลย ไอ้สัตว์ หมุนไม่ได้ว่ะ
ให้ยูโรเลยให้ดี
เห็นไหมมันแข็งไอ้สัตว์
ยูโรยิงแบบนั้นแหละ
ไอ้ เหี้ยต้องจะพัง
แนวลึกเลยตัวเล็ก
จะเป็น
ก่อนน่ะแนวลึกแนวลึกแนวลึก
ไปหมุน พี่มันหมุนไม่ได้อ่ะ มันแข็ง
เบอร์สิบสอง
พี่แต้มมาหมุน
ดาวแล้วครับ เบอร์ที่
ฝากไว้ที่ใบก็ได้ยัดเข้าไปตรงกลางเลย
หมุนยังหมุนได้เลย กูบอกแล้วว่ามันแข็งใช่ไหมพี่แต้ม
เออ
เออ
ยัดมาให้ดิโอ้ย
ไปเอา
มองพันหนึ่งมองพันหนึ่งไปไปโอ้ย
ใบไอ้ใบอ่ะตัดเข้าไปเออใบเอา
ยิง
จะหุบขาเข้ามาทำไม
พี่แต้มทีมอะไร
อืม
มออินซี
เล่นทีมอะไร
อินซี
มออินซี
มอมันหนึ่งได้
เจอกับสามเสนอะรุ่นสิบสี่
ตรง ได้ยังไงโอ้ยจะ มอมันหนึ่ง
บีบเลยบีบเลย
ประตูโยนโยนยาว
พี่อายุกี่ขวบ
นะ
โยนยาวมาให้เบอร์
กี่ขวบ
สิบสอง
ที่ใส่ตัวบอลอ่ะ
เฮ้ยรับก่อน
มอมันหนึ่งส่งให้โอ้ยลุดโก้
ไปลงมา เออ
โอ้
เฮ้ยมุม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  รับเกมรับ
โคตรใหญ่อ่ะ
ไปรับต่ำเลย
ยังไงครับ มอพันหนึ่งได้บอลยังไงส่งให้กับไปไปยังไงครับเบอร์พันหนึ่งส่งคืนให้กับเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์พันหนึ่งยังไงส่งคืนให้กับ เบอร์พันหนึ่งส่งคืนให้กับเบอร์หก
ห้า
ไปยังไงไปยังไงยังไงส่งคืนให้กับเบอร์สิบเอ็ดส่งคืนกับเบอร์หกยังไงครับ
เบอร์ห้า
หกไอ้ควาย
ห้า
ก้าวดูกล้องดิ
ไปไปไป
นี่ไงด่ากูไปไงดูตรงไงเป็นหกวะไม่เห็น
เห็นเห็นบอลนะ
มันมืด
เบอร์ห้าเบอร์ห้าไอ้
ไปวิ่งเลย
เบอร์สิบสองไปยังไงโอ้ย
ไหลดู มองไหล
ไหล เปิดไปกลางโอ้ยติดเซฟประตู โยนยาวๆจับบอล
โชว์นะ โชว์ไหล ชื่อโชว์
หลังสวนได้บอลหลังสวนไปไป
ยิง ยิง
ไป
ยิง
ชื่อโชว์แล้วมันบอกให้นี่หลังไอ้ไอ้นี่บอกให้เรา
ไป ยูเดีย เสื้อแมนยูไปยังไง
เฮ้ย
เป็นไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยนักเตะอยากแมนยู หอยลุนหอยลุน
ส่งให้เบอร์สิบสองหลังสวนโอ้ยติดเอาบอลพันหนึ่ง
พ่อเขาส่งหอยลุนลงมา
เฮ้ยไปแล้ว
ส่งไม่ได้ติดทาง
ออกบอลเลย
ยิง
หลังสวน
หอยลุนวิ่งหอยลุน
โอ้โห
ส่งบอลอยากเบอร์ยี่สิบห้าวิ่งตามตาม
ตอนนี้ของยิง
ยิง
ยิง
เรียบ
นี่
ไปเร็วเร็วเร็ววิ่งเข้าหาบอลก่อน
เฮ้ย
เตะประตูครับ
มันไม่จับบ้างวะ
เพชรเพชรเพชร
ไม่จับ เนี่ยจับ
หอบแล้วเสื้อแดงอ่ะ
แม่ตอนนั้นลูกง่ายๆยังรับไม่ได้เลย
เสื้อแดงหอบแล้ว
ใครอ่ะ
เสื้อแมนยูอ่ะ
เฮ้ย
จูเนียร์เอ้ยจูเนียร์
โดด
ยังไงเบิร์นมุมมายังไงจังหวะนี้
ไปจูเนียร์
ได้บอล
จูเนียร์
ประตูจับ
จูเนียร์หอบ
จับยังไงโยนยาวมาให้อ้า
โยน
เขาบอกให้เพชรดิ
สลับสลับ
อะไรหลังสวนเอ้ยยังไง
โอ้ย โอ้ยหลังสวนโอ้ยส่งไปให้กระบอกอ่ะ
เบียด บอลพันหนึ่ง
จูเนียร์ไหวปะเนี่ยบายเอา
นี่ไง ยิงยิง
แปดเบอร์แปดแปดยิง
ตรง
ยิง
โว้ย
หลังสวนแพ้
ไอเนียตั้ง
ยังไง ประตู
ไอ โลตั้งแต่ลื่นที่นี่ละนน
เบอร์อะไรก็ไม่รู้
เอ้ยเล่นดีๆหน่อยเดี๋ยวแพ้ตกรอบนะเว้ยกลับบ้านนะพี่จูเนียร์
ส่งให้กับเบอร์ห้า
อ้าวจับไป
บอลพันหนึ่งจับไม่อยู่ครับ ส่งครับใครวะ
พี่ไบร์ทสองสองพี่ไบร์ท
ส่งกับเบอร์สิบสองโอ้ยส่งออกไปครับ
เล่นอยู่สองคน
มันเล่นใกล้ไป
มอพันหนึ่งได้ครับ
ไปยืนอออยู่งั้นอ่ะ
เกมรับไม่มีไอ้คิม
ส่งให้กับเบอร์ โอ้ย
ทีมหันจัด
ติดแสประตูยังไงประตู
ไอ้ไบร์ทอะคิม
ส่งใกล้ๆ
เอ้า
เอ้า
รถดัก
ไม่เล่นกันอยู่
ไปไปไปยี่สิบห้า
นี่เจอหยี
ออกบอล
เฮ้ยพี่สู้ได้ดิ
ยี่สิบห้าไปยี่สิบห้า
เข้าดิโล
หลังสวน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 เอ้ยอย่าโดนนะอย่าโด
วัน หลังสวนยังไงเอ้ยเตะบอลทิ้งเอ้ย
น
พอชิบหายแล้วตัดเออ
เสื้อฟ้าทีมแหละ
ยิงมาส่งมาให้ครับ
ไปปิดตัวครับ
มอพันหนึ่งยังไงมอพันหนึ่ง
อ๋อคิมเจ็บ เนี่ยแหละ ประตู
นี่ประตูกูเป็นไง ไอ้เหี้ยดูมันเซฟนะดูมันเซฟ
ดู
ตัวนี้แม่งเซฟเก่งแล้วด้วย
ยิง โดนเอ้ยโดนไอ้หยีไอ้เหี้ยพอพอไม่ได้
เอ้ย ติดบล็อกไอ้หยี
มอพันหนึ่งได้ไงมอพันหนึ่ง
ตัวเองแม่งยิง
คือหลังไปทาง